ตกลัดเศร้าอยู่คู่มือคู่เว้นพี่น้อง สบายดีกันเด้อจ้า มาทุกคนทุกคนนั่นแหละพี่น้อง สบายดีกันคือเก่า มุมเก่ามุมเด้อพี่น้อง สบายดี หน้าตาสดๆจ้ายังไม่ได้ทอเลยเลย อีหมาหน่อยนั่น นั่น นั่นเธอยายไว้ เขาบอกมียังกินคือไปเขาลงมาคุกกี้ อืม ไปยั่งเลยน่ะ อาหารเช้านี้พี่น้อง ฝีมือผัวจ้า ถือยายไว้ ถือยากระดึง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  กระดึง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 คนนี่นะโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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 กระดึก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  กระดึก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 ลูกกูเกิดยังคืนพี่น้องเห็นว่าเมื่อกี้นี่ <laughs> บ่หายเฉย เออขึ้นมาอีก เออ <laughs> ดึก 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 ดึกเห็ดยังนะฮะฮึ เขี่ยวออกช่องเหลี่ยมไปทางเทิงกะ มาเด้อยายมาเด้อ
ตำแจ่วแล้ว
เปิดไปได้
สบายดีมาแม่เดียว
แบ่งไว้ให้เด้อเด้อ
กินข้าวไว้เดียว นี่ในจงไม่ให้พ่อในตอนนั้น นะ ลงไข่เลยบ่ได้ ยังก็ยังบ่มา
เอาถ้วยมาแน่เด้อฮะ
เตะโอ้ย ชนแขนชนขา
แต่เก่าก็คือว่ามาแต่เช้าอยู่มื้อนี้มันคือสวยแต่ยังบ่มา
ไผ
พอมั้งแล้ว
วนน้ำมูบ่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หือ
ปิดกองกอง
เอา สบายดีเด้อพี่น้องเอาของเขาไม่พูด อืมหน้าตา เจ้าบอกกินข้าวมาแล้ว เสียเดียว เสียเดียว
เดี๋ยวใช้เดี๋ยวคุณเทิงอยู่มาแม่กินข้าวฮัม กินข้าว กินข้าวจิ้วลงไป
นัง ลูกอ่อน
หมดหมดหมด หมดหมดมาให้เบิ่งดีกว่าคือใส่ชุดงามแท้นะ เหี่ยวเหี่ยอีกบ่นะ กูว่าบ่พลาดแล้วนะหุบสูงอยู่
มามา หาเป็นที่ถามว่า เนี่ย ยายเจ้าเจ้าคนน้อยเจ้ายาย
ไม่ตู้อันนี้
มาลูกมามา จ้าไปมาเป็นที่นี่ มา
ว่าแล้ว หนึ่งหนึ่งเลยมันก็ได้
จับเอามันขาว
เอาเด้อ
อืม ว่าหนึ่งกินเองมันชิมือบ้านได้
ยังไปนั่งไปนั้นแท้
เออเออเอาไปไปลุงไง จับเอง อืม นี่น้ำมันเนี่ยจำกับจำจำรสน้ำมันนี่จับ
อืม
มันใหญ่โพดไว้
มันส้มที่กินกินมันส้มจะจำหลายมันส้ม
แบบ
แซ่บ อย่าบายหัว
สบาย อืม ตั้งเอามือค่ะ มาลูกปล่อยลงมา ปล่อยลงมานี่
เกิม
น่ะแพนอุ่น อืมแพนอุ่นนะลูกคุณเช็ดนะ
อาจารย์ว่าเจ้าว่าตรงนั้นเนี่ย
อืม จงมาให้พวกเราจะคำ
อื
ปิ้งสุกได้ไหมเราสิกินอยู่
ม
เออ
อ่าให้อ่ะอุ้มโต๊ะอ่ะ อืมมากินข้าวนี่
เมื่อบบัน
น้ำเกลือเจ้าเจ้าเนี่ยตั้งแต่เนื้อเนี่ย อืม อืมอาบแก้ม
ลืมซื้อแว่นมาเด้อ
อืม
แว่นหมุนหมดเลยนี่สูง
ได้เฮ็ดเฮ็ด
เขาให้เมื่อน้ำมันบักหย่อนอะ
โอ้ทีเขาไปรู้จักก็โผล่ปูนบ่ได้สิเมื่อไม่ใช่
อ๋อจำคักอ่ะมันจมยังวะ
บีเนี่ยยาตอนไงนะ มันก็ยำบ่แล้ว
อืม
เฮ็ดหยัง
อย่าอมอย่าอมงำมาฟัง
เฮ็ดหยังมือ
ดาจำอีนูแต่นี่
อืม
มันจุดเจียมมือเฮา
เอาเอา
นี่ครับ น้องพอเบ๊ะมั้ย
นี่ยกไม่ไหนพด
ยืดไว้ตัวนั้นนี่
อืม อืม มาอย่าเที่ยงนะเหรอ
จำลายน้ำแกะ
บ้า น้ำมันส้มนะเหรอ
น้องของก็ได้งานงานก็
น้ำต้ม
ก็ก็ น้ำน้ำก็มาก็ได้งานงานก็
อืม เอาสามน้
ลงมากินข้าวนี่สิเผาเนี่ยได้มันไปบ่ได้ได้มันบ่แม่นรถจักร บ่แม่นรถไทย
กินแบบนี้
กินไม่ได้อันนี้นะ
กินใจกินเลย
แต่ก็เอาอย่าตักข้าว
ก่อนก่อนกันยืดเริ่ม
โอเคลืมเดียว
โอ้ยสิไปหมดมือแต่สมองแล้วจะเอาไปขาย
อืม
ำว่าเต็มมันละมั้ง
อืม
อิ่มไว้แท้
อืมก่อนละกันอันเก่า
เมื่อบ้านกับเมื่อกับกินข้าวมันอิ่มเมื่อกะ
โลกเรือแพ้ห้อยโล
ป้ากับเมื่อจักคือกัน มันก็เต็มมาสี่คนผู้
อ่าน่าต้องโง่
ข่อยบ่ได้ไปไสข่อยบ่มีผู้พาไปแต่ข่อยก็บ่ได้ไป เจ้าเข้าใจบ่เจ้าขับรถจักรเป็นข่อยจังไปกับเจ้า
เจ้าผู้มากอยู่กับไปกับไม่เรียบเจ้าก็อยู่กับไม่เรียบ
เรียกไปโคกจะอยู่ผู้เดียวเจ้าโลก ไปหาคูดคุกที่ดินที่ดอกข่อย เงินใส่เงินหมดจนบ่ย่างพอกิน
เดี๋ยวมาเฮิงเยอะ
ซื้อมาให้ ซื้อหัวอาหารมาให้พวกนี้
เอาแล้วกล้องแม่ไปมาเปิดก้นเปิดจากมั้ง
เด็กหัวอาหารเสร็จแล้วเปิด เอ๊ะ
ตู้ปิดเลย
จับตัวนั้นตัวนี้ เฮ้
ไปบาทหนึ่งลงบ่ได้บ่น้อยเมื่อวานนี้ หาสิบหกสิบพันก็ซื้อกินเนี่ยเฮ็ดได้
บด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 ได้
ไปแล้วก็
นะ นะ
จับเอา
เขาจะเข้าบ้านว่าจะเราจะได้ แค่แค่
กัน บัดเถื่อเท่าไร
เงินก็บ่ได้หา หาบ่ได้
ไปก่อนเริ่มยังเนาะ
แต่กินก็กิน